อีกหนึ่งชนิดของเกมนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเล่นนะครับก็คือเกมแนว RPG นะครับยิ่งหลายๆผมว่าหลายๆคนนะครับก็ที่ เล่นเกมมานานแล้วนะครับก็น่าจะเคย เล่นเกม RPG แนว 2D มาบ้างนะครับซึ่งวันนี้ครับเกมที่เราจะหยิบมารีวิวก็คือเกมที่เป็นแนว RPG 2D นะครับ ก็คือเกมนี้ครับผม
Ready? Let's do this!
นั่นแหละครับเกมที่ทุกคนได้ดูไปตะกี้นะครับก็คือเกม Crystal Story นะครับเป็นเกมแนว RPG นะครับ RPG แบบไม่8 บิตนะครับ RPG เป็นภาพแนวการ์ตูนนะครับแบบ 2D นะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบเล่นเกมแนว RPG อย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าเกมแนว RPG เนี่ยเป็นเหมือนเกมที่เหมือนยังไงล่ะเขาเรียกว่า เหมือนสร้างความสนุกให้กับเรานะครับในหลายๆรูปแบบแล้วก็สร้างจินตนาการ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมแล้วส่วนตัวนะครับผมเป็นคนชอบเกมแนว RPG นะครับแต่เล่นได้ไม่ค่อยนานนะครับก็แป๊บเดียวก็เบื่อแล้วนะครับก็เลย หยิบเกมนี้มารีวิวนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็น สิง RPG อยู่แล้วนะครับผ่านจากประสบการณ์ที่ผมเนี่ยเคยเล่น Ragnarok มานะครับไอ้พวก เวล99รองเท้าตีบวกอะไรอย่างงี้นะครับแต่เกมนี้ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่มีตีบวกไม่มีเติมนะครับไม่มีเทพทูนะครับฝีมือล้วนๆนะฮะโดยตัวเกมผมจะเป็นระบบของ เกม RPG ทั่วไปเกม RPG ทั่วไปนะครับโดยก็คือเดินไปนะครับเจอมอนก็ตี ไปเมืองต่างๆเพื่อทำเนื้อเรื่องให้มันเสร็จนะครับทำ quest นู่นนั่นนี่นู่นนะครับและยังมีมินิเกมนะครับในเกมที่แฝงเอาไว้นะครับให้ผู้เล่นไม่เบื่อกับการเล่นเกมธรรมดานะครับก็อย่างเช่น เปิดหีบสมบัติเนี่ยก็ต้องแบบว่ายากนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่า ง่ายนะครับถ้าง่ายก็ไม่หนุกใช่ไหมครับก็ไม่ใช่เกม RPG นะครับเดี๋ยวมีมินิเกมต่างๆที่เกิดจาก monster หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ โดยตัวเกมนี้นะครับ ก็จะมีระบบเหมือนเกม RPG ทั่วไปทุกอย่างครับ ที่มีระบบเลเวล ระบบการใช้ไอเทม ระบบการใช้ ของต่างๆนะครับ เช่นดาบ เช่นเจอของมีอาวุธใหม่ๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งภาพตัวละครก็น่ารักสดใสนะครับ สุดยอดจริงๆ ผมรับประกันเลยว่าเกมนี้ดีนะครับ ส่วนการต่อสู้ในเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวแบบเป็น turn นะครับ ก็คือ turn หนึ่งนะครับ ใครเร็วกว่าก็ได้ตีกว่ากันก็ได้ตีก่อนนะครับ นะก็เร็วกว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือจะมีไอ้หลอดข้างๆนั่นนะครับ คอยพุ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเร็วก็จะสามารถโจมตีได้ก่อนนะครับ อย่างนั้นเลยนะฮะ ส่วน ระบบต่างของเกมก็ยังมีระบบแผนที่นะครับ ระบบการซื้อของอะไรที่ให้บรรยากาศของความคลาสสิกในเรื่องของ RPG อย่างมากนะครับ ก็เลยทำให้เกมนี้นะครับ เป็นเกม RPG แนวใหม่ นิดนึงนะครับที่ น่าเล่นในตอนนี้นะครับ ก็มาถึงข้อดีกันบ้างของข้อดีของเกมนี้นะครับ ก็คืออย่างที่พูดไปครับ gameplay มี ความคลาสสิกนะครับ ให้เราได้สัมผัส กับเกม RPG นะครับ เหมือนได้ย้อนวัยไปในวัยเด็กนะครับ แล้วก็มีมินิเกมต่างๆให้เล่นมากมายครับ เล่นแล้วก็อาจจะไม่เบื่อนะครับ แล้วก็ภาพก็ค่อนข้างจะสวยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟังเพลงเกมนะครับ เพลงในเกมนี้ก็ค่อนข้างจะสนุกด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนข้อเสียของเกมนี้นะครับ ข้อเสียของเกมนี้ก็มีไม่กี่อย่างครับผมก็คือ ข้อแรกก็คือคนที่ไม่ค่อยชอบเกมใน RPG ก็จะเล่นได้ไม่ค่อยนานแค่นั้นแหละครับ ข้อเสียจริงๆเลย นะครับ มาถึงช่วงหลักของเราแล้วนะครับ ช่วงถือวิสาสะให้คะแนนนะครับ ก็เกมนี้นะครับ คุณภาพก็เรียกได้ว่าคับจอนะครับ ก็ขอให้คะแนนไปเลยนะครับ ถ้าผมอวยนะครับผมคนชอบเล่นเกมใน RPG นะครับ ให้ไปอยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับถามว่าทำไมให้ 8.5 คะแนนเพราะว่าเกมนี้นะครับ แม่งเฟี้ยวจริงนะครับ ให้เราได้รำลึกถึงวัยเด็กที่นั่งเล่นเกม RPG นะครับ พูดแล้วก็ซึ้งนะครับ ก็สำหรับใครที่ ไม่ชอบเกมนี้นะครับ ก็ผมบอกเลยว่า ให้ ลองปรับทัศนคตินะครับ แล้วก็กลับมาลองเล่นดูนะครับ เกม RPG เนี่ยอาจจะมีอะไรที่สนุกที่ทุกคนคิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมไม่อวยเกมนี้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นพวกชอบเล่นเกมใน RPG เท่าไหร่นะครับ ขอให้คะแนนอยู่ที่ 7 คะแนนนะครับ ลดลงมา 1.5 เลยนะครับเพราะว่าทำไม เพราะว่า คือตัวเกมมันก็ ธรรมดาครับ คือมันก็เหมือนกับเกม RPG ทั่วไปครับ ไม่มีอะไรพิเศษมากครับผมก็มีแค่ภาพสวย ภาพน่ารักแค่นั้นแหละครับ ก็ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เนื้อเรื่องก็ เฉยๆครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็สำหรับใครสนใจเกมนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ใน Steam นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ขี้เกียจซื้อนะครับ ผมมีอะไรจะมาบอกนะครับ ตอนนี้นะครับ channel เรานะครับ ครบ เท่าไหร่วะ ครบ 2,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็ ผมมีกิจกรรมจะให้ร่วมกันนะครับ ก็คือกดไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe channel นี้นะครับ แล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ว่า เพราะเหตุใดคุณถึงเลือกเล่นเกม RPG นะครับ เลือกนะ ไม่ใช่เลิก <laughs> ผมอาจจะพูดไม่ชัดนะครับ ก็จะย้ำอีกทีนะครับกฎกติกาก็คือ 1. กด subscribe channel ผมนะครับ 2. กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ 3. ก็คือคอมเมนต์ใต้ description ว่าทำไม คุณถึงเลือกที่จะเล่นเกม RPG นะครับ ส่วน ใครนะครับที่อยากจะให้เพื่อนร่วมกิจกรรมนี้ก็สามารถแชร์คลิปนี้ได้นะครับ ก็ไหว้วานกันแชร์หน่อยนะครับ เพราะกิจกรรมล่าสุดนี้มีผู้เข้าร่วม สองคนนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยกันหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ก็ 2,000 sub แล้วนะครับ ก็เกมมันไม่ได้แพงอะไรแล้วครับ แต่อยากแจกครับ ก็มัน 2,000 sub แล้วนะครับ ก็ยังก็ฝากกันด้วยผมก็ ตอนนี้คงต้องขอลาไปก่อนผมจะมา เจอกันใหม่สำหรับการรีวิวครั้งหน้า ลิ้นพันนะครับนิดหน่อย โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันจ้า จุ๊บๆ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กด sub แล้วก็คอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกูลืมบอก ผมลืมบอกนะครับว่า สิ้นสุดกิจกรรมเมื่อไหร่นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่2นะครับ แต่คลิปน่าจะปล่อยเสร็จวันอังคารที่2เอ้ยวันอังคารที่3นะครับ ก็ ประกาศผลอีกที่นะครับ ขอประกาศวันที่วันจันทร์ที่9แล้วกันนะครับ ประกาศผลนะครับ แล้วเจอกันวันจันทร์ที่9นะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้เกมนี้ไปนะครับบ๊ายบาย มาแค่นั้นแหละ ลืม